สวัสดีครับวันนี้นายอำเภออุ้มผางนะครับได้มาร่วมงานประกาศผล รางวัล ITA Award 2023 นะครับที่กรุงเทพมหานครครับ
จากนั้นขอบคุณท่านประธานครับ เดินลงจากเวทีที่บันไดบริเวณด้านขวามือท่านในขณะนี้นะครับ ภาครัฐของสำนักเขตกรุงเทพมหานครประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2560
การประเมินมีความเข้มข้นขึ้น แต่เรื่องของประสิทธิภาพในการประเมินรวมถึงหน่วยงานต่างๆในการ
ทุกหน่วยนะครับ จริงๆการประเมิน ITA เนี่ย ทางสำนักงานปปช.ได้กำหนดแนวทางมาซึ่งเป็นประโยชน์ต่อการปฏิบัติราชการของกรมการปกครองเป็นอย่างมากนะครับผมก็ได้คุยกับท่านนายอำเภอหลายคนนะครับเขาก็เหนื่อยฮะแต่ว่า พอทำสำเร็จแล้วเขาก็รู้สึกภูมิใจ
ครับ
รู้สึกว่าเอ๊ะนี่คือการที่จะกระตุ้นการทำงานของข้าราชการของกรมการปกครองทั้ง ผู้ใต้บังคับบัญชานะครับผู้บัญชาเองผู้บริหารเองก็มีการกระตุ้นการทำงานเพื่อให้เกิดบรรลุเป้าหมายยังไงก็มีประโยชน์ต่อการทำงานในระบบราชการแน่นอน และที่สำคัญคือผมขอขอบคุณท่านนายอำเภอนะครับทั้งที่มาอยู่ที่นี้นะครับแล้วก็ตอนนี้น่าจะดูไลฟ์สดอยู่นะครับทั้ง
ครับ
878 อำเภอซึ่งเขา เหน็ดเหนื่อยฮะงานของอำเภอมีหลายหน้าทุกเรื่องทุกราวจะลงที่นายอำเภอหมดนะครับก็ขอบคุณท่านนายอำเภอทุกท่านที่ตั้งใจขอบคุณทีมงาน ลูกน้องนะครับที่ตั้งใจ นะครับแล้วก็กำลังรอลุ้นอยู่
ครับ
เพราะเขาก็มีผลเพราะว่าการประเมินอยู่ใน เป็นตัวชี้วัดหนึ่งของการประเมินปฏิบัติการราชการของเขาที่จะทำให้เขาได้ขั้นเงินเดือนหรือได้การเลื่อนตำแหน่งอะไรก็ตามนะครับซึ่งเป็นในอนาคตแต่ว่าขอบคุณสำนักงานปปช.ครับที่กำหนดตัวชี้วัดตัวนี้ขึ้นมาแล้วก็ทำให้เรามีแนวทางในการดำเนินงานปฏิบัติราชการ
ครับ
ก็ขอบคุณผู้บังคับบัญชาท่านอธิบดีกรมการปกครองที่ให้การสนับสนุนครับขอบคุณเป็นกำลังใจให้นายอำเภอทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ครับขอเสียงปรบมือให้รองอธิบดีกรมการปกครองและนายอำเภอรวมถึงเจ้าหน้าที่ทุกท่านด้วยในการปฏิบัติครับปิดท้าย
ฟังท่านผู้แทนทุกหน่วยงานนะครับ วันนี้ทั้งในห้องประชุมทั้งที่มีออนไลน์ไปยังทั่วประเทศนะครับ คงจะได้เห็นแล้วว่าสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการที่เราจะเดินร่วมกันไปนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ปปช.ก็ต้องกลับมา feedback แล้วว่า ITA ที่ทุกท่านตั้งความหวังไว้นะครับจะทำยังไงให้มีการพัฒนา ให้มันเป็นค่าคะแนนที่มีความเที่ยงธรรมนะครับทุกคนยอมรับและนำค่าคะแนน ITA นี้ไปใช้ในด้านต่างๆนะครับอย่างน้อยๆก็เป็นตัวชี้วัดเป็นรายหน่วยงานหรือเป็นรายบุคคลต่อไปนะครับอันนี้ปปช.ต้องทำการบ้านหนักขึ้นหนักขึ้นนะครับก็ขอขอบคุณทุกหน่วยงานนะครับไม่ว่าจะเป็นทางหน่วยงานที่มาในวันนี้แล้วก็หน่วยงานภาครัฐทั้ง 8,000 กว่าแห่งที่เข้ามาร่วมในการประเมิน ITA ครับผมก็กราบขอบคุณณที่นี้ด้วยครับขอบคุณ
ครับ เป็นปีที่2ครับที่มีการประเมิน ITA นะครับนะ ครอบคลุมถึงส่วนราชการประจำอำเภอได้แก่ที่ทำการปกครองอำเภอ สำนักงานเกษตรอำเภอ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอ สำนักงานปศุสัตว์อำเภอ สำนักงานประมงอำเภอ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และก็สำนักงานที่ดินอำเภอนะครับแต่ยังไม่รวมถึงสำนักงานที่ดินจังหวัดสาขา มีคะแนนในภาพรวมครับ 91.21 คะแนนนะครับอยู่ในระดับผ่านดีนะครับ มีรายละเอียดดังนี้นะครับ อำเภอที่มีผลการประเมินสูงสุด3ลำดับแรกได้แก่ อำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับยินดีด้วยครับ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีเป็นลำดับที่2จังหวัดตากได้อีกรางวัลหนึ่งตรงที่3นะครับคืออำเภอวังเจ้าจังหวัดตากครับ มีที่น่าสนใจนะครับที่ผมอ่านสแกนผ่านๆเนี่ย มันน่าสนใจที่ต้องไปศึกษาคือว่า อำเภออุ้มผางจังหวัดตากเนี่ยได้ที่1อำเภอ แต่สภ.อุ้มผางตำรวจเนี่ยนะครับ คะแนนไม่ดีเลย อันนี้เป็นเรื่องที่ท้าทายนะครับเรื่องที่ท้าทายที่ต้องไปช่วยกันดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะครับ อำเภอที่มีผลการประเมินที่ เรียกว่ายังต้องพัฒนาอีกเยอะนะครับก็มีปากพลีนครนายก สว่างวีระวงศ์อุบลราชธานีนะครับแล้วก็เวียงสะสุราษฎร์ธานีครับ สำหรับอุ้มผางที่บอกว่าได้คะแนนสูงสุดเนี่ย ได้ 98.84 นะครับ เวียงสะสุราษฎร์ธานีเนี่ยที่ยังต้องไปปรับปรุงเนี่ยครับก็ได้ 53.98 นะครับ อำเภอที่ผ่านเกณฑ์ประเมิน 85 คะแนนนะครับมีทั้งหมด 755 แห่ง ยังไม่ผ่านเกณฑ์ 85 คะแนนอยู่ 123 แห่งนะครับ อันนี้พอมา grouping จังหวัดที่มีการขับเคลื่อน ITA ที่มีคะแนน ITA สูงสุดซึ่งแบ่งเป็นขนาดกลุ่มขนาดจังหวัดนะฮะกลุ่มจังหวัดขนาดใหญ่ ได้แก่พิษณุโลกครับ มีคะแนนเฉลี่ย 95.35 คะแนนนะครับ กลุ่มจังหวัดขนาดกลางได้แก่ชุมพรท่านผู้ว่ามาเองนะครับนี่ครับ เฉลี่ย 96.74 แล้วก็กลุ่มจังหวัดขนาดเล็กสมุทรสาครครับได้ 96.97 นะครับ คะแนนที่ผมได้นำเรียนท่านทั้งหลายวันนี้เนี่ยได้ผ่านการกลั่นกรองจากคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิ นักวิชาการและก็ผู้แทนสำนักงานสถิติแห่งชาติ ซึ่งเป็นหน่วยงานที่เป็น ผู้ร่วมในกระบวนการ ITA ที่เข้มแข็งของเรานะครับ และเป็นหน่วยงานหลักนะครับที่เป็น partner ปปช.ในการทำงานเรื่องนี้ ได้ในการให้ข้อเสนอแนะ
สูงสุดลำดับที่1ระดับผ่านดีเยี่ยมได้แก่ อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับมีผลคะแนน 98.94 คะแนนแสดงความยินดีด้วยนะครับ เรียนเชิญนะครับท่านอำเภออุ้มผางจังหวัดตากครับรับโล่รางวัลจากท่านประธานกรรมการปปช.นะครับ และรางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐของอำเภอประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 สูงสุดลำดับที่2ระดับผ่านดีเยี่ยมได้แก่ อำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีมีผลคะแนน 98.89 คะแนนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ และรางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐของอำเภอประจำปีงบประมาณพ.ศ. 2566 สูงสุดลำดับที่3ระดับผ่านดีเยี่ยมนะครับได้แก่ อำเภอวังเจ้าจังหวัดตากนะครับมีผลคะแนน 98.87 คะแนนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ เรียนเชิญอำเภอวังเจ้าจังหวัดตากขึ้นรับโล่รางวัลจากท่านประธานกรรมการปปช.นะครับ และลำดับต่อไปนะครับรางวัลสำหรับจังหวัดที่มีการขับเคลื่อนส่งเสริม 4 คะแนนขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ รางวัลจากท่านประธานกรรมการปปช.นะครับ ยินดีกับทุกหน่วยนี้นะครับจะต้องขอเรียนเชิญนะครับซึ่งท่านประธานกรรมการปปช.ให้เกียรติถ่ายภาพร่วมกับผู้รับรางวัลนะครับลำดับแรกนี้ต้องขอเรียนเชิญท่านไทยใสสะอาดไทยทั้งชาติต้องทั้งใจได้เลยนะครับถ่ายภาพกับผมเสร็จแล้ว